สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมไกอูจาก Trap Football ครับ วันนี้เราในช่วงปืนใหญ่ Talk ครับ วันนี้จะมาคุยกันหลังเกมที่เราเอาชนะทางด้านฟูลแลมมาได้ศูนย์ต่อสามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คฟอร์มนักเตะกันด้วยครับผมโอ้โห เกมนี้ก็ผมเชื่อหลายๆคนน่าจะมีความสุขที่ได้ดูอาร์เซน่อลเล่นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เกมนี้เป็นเกม เอ่อ ที่อาร์เซน่อลได้ชนะ ห้า นัดรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นครั้งที่สองฤดูกาลนี้ด้วยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาร์เซน่อลก็เคยทำมาได้ในฤดูกาลนี้ก็ถือว่า กลับมาอยู่ใน เอ่อ ช่วงที่ดีอีกครั้งหนึ่งของอาร์เซน่อลนะครับผม ซึ่งก็ตอนนี้ตารางคะแนนก็กลับมานำห่าง ห้า แต้มเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เมื่อวานก่อนนู้นนะครับ แมนซิตี้ก็เอาชนะทางด้าน เอ่อ คริสตัลพาเลซมาได้ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ชนะจากการได้จุดโทษนะนิดเดียวเองเกือบ เกือบสะดุดเสมอเหมือนกัน โอ้โห เกือบได้แบบ ยกย่องกัปตันปัตของเราแล้วนะ เกือบนำทีมไปยันเสมอแมนซิตี้ได้นะครับผมก็นั่นแหละ ก็เกือบไปแล้วก็ทำให้ตอนนี้ตารางคะแนนก็ยังห่าง ห้า แต้มเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เหลือแค่ สิบเอ็ด นัดเท่านั้นเอง โอ้โห ผมแบบใจนี่เต้นตุบๆๆๆเลย คือแบบ อีกนิดเดียวเราจะเป็นแชมป์แล้วนะครับทุกคน อีกนิดเดียวจริงๆ ผมว่า มัน ตื้นตันนะ สำหรับตัวผมมันแบบ มันรอมัน คือผมเริ่มเชียร์ตั้งแต่ปีที่เราได้แชมป์ไร้พ่ายอ่ะ ปี สองพันสี่ สองพันห้า นั่นแหละนะครับ สองพันสาม สองพันสี่ อ่ะ ผม แต่ผมเริ่มเชียร์มัน สองพันสี่ สองพันห้า ก็รวมๆตอนนี้ก็เกือบ อื้อหือ กี่ปีแล้ว เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วอ่ะ เนาะ นั่นแหละมันก็คง มันก็เป็นแชมป์แรกของผมกับอาร์เซน่อลเหมือนกันที่จะได้ ชูด้วยกัน ได้ดูอาร์เซน่อลชูถ้วยแชมป์ใน เอ่อ แชมป์พรีเมียร์ลีกนะ ครั้งแรกของผมเหมือนกัน ถ้าได้เห็นมันก็คงเป็นอะไรที่แบบตื้นตันมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมเชื่อว่าหลายๆคนหรือพี่ๆที่แบบ เป็นแฟนอาร์เซน่อลที่มาก่อนผมอะนะครับ อาจจะแบบ สามสิบ ปีอัพ ยี่สิบ กว่าปีอัพ อะไรเงี้ย ผมว่า ก็น่าจะมีความสุขเหมือนกัน <laughs> หลังจากที่มันห่างหายกันมานานเหลือเกินกับแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยัง สิบเอ็ด นัดเนี่ยมันยังประมาทไม่ได้นะครับ แมนซิตี้ มันมีความน่ากลัวอยู่เสมออยู่แล้วนะครับ ยังไงเราก็ต้องเอาทุกนัด เอาทุกเกมนะครับ ต้องเก็บ สาม แต้มให้ได้เยอะที่สุด อย่างที่ผมบอกก็คือไม่ต้องสนใจทีมไหนเลย เราก็ มุ่งหน้าคว้า สาม แต้มอย่างเดียว เพื่อบรรลุเป้าหมายในการคว้าแชมป์นะครับผมก็ ก็ เอ่อชัยชนะเกมนี้นะครับผมเป็นชัยชนะที่เกมที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็อาร์เซน่อลกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษนะครับที่ชนะเกมเยือนในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับผมก็เป็น ห้า นัดติดต่อกันด้วยนะครับ โดยไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวเลยนะ ก็คือจะเป็นเกมที่ชนะพาเลสมานะครับ สองศูนย์ นะครับ ชนะเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ ชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ ชนะสเปอร์ สองศูนย์ แล้วก็มาชนะ ฟูลแลม สามศูนย์ นะครับผมก็เป็นเกมนอกบ้านหมดเลยนะ ก็ถือว่า อาร์เซน่อลก็ทำผลงานได้ดีมากๆในฤดูกาลนี้นะ ในเกมออกไปเยือนเนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนอาร์เซน่อลก็น่าจะแบบว่า โอ้โห กว่า เมื่อก่อนนี่แบบเกมเยือนทีแบบเศร้าอ่ะ <laughs> นะครับผมอ่ะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เกมนี้ก็ได้เห็นกาเบรียลเกซุสกลับมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันตรงนั้นแล้วก็เกมนี้ทอสซาก็เป็นที่น่าพูดถึงมากๆได้ man of the match ด้วยแล้ววันนี้ผมว่าทอสซาดูไหลไหลลื่นกับเพื่อนมากๆดูเริ่มจะเข้ากับเพื่อนได้มากขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลง detail กันละกันเดี๋ยวมาดูส่วนตัวจริงของสองทีมก่อนเลยนะครับผมก็ มาดูที่เจ้าบ้านก่อนนะผมเจ้าบ้านอย่างฟูลแลมนะครับวันนี้ไม่มีตัวสำคัญอย่างเปาลินญานะครับผมกองกลางที่เอ่อเรียกเป็นเป็นตัวสำคัญของทีมเลยแล้วก็อีกคนนึงคือวิลเลียนครับที่เอ่ออดีตนักเตะของเชลซีและอาร์เซนอลเนี่ยก็วันนี้ก็มีอาการบาดเจ็บนะครับไม่ลงสนามทำให้เอ่อ ผู้จัดการทีมของฟูลแลมอาจจะมีการ ต้องปรับแท็กติกนิดนึงนะครับอย่างวิลเลียนก็มาเจ็บก่อนเกมวันนึงอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการแก้ไขกันเฉพาะหน้าด้วยนะครับผมก็เอ่อฟูลแลมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นแบรนเดโน่นะครับผมแล้วก็แผง back four มีทางด้าน เอ่อเตเต้นะครับผมส่วนคู่เซนเตอร์นะครับเป็นทางด้านโทซินยืนคู่กับทางด้านรีมนะครับแบ็กซ้ายเป็นโรบินสันขณะที่กลางสองคนมีทางด้านเอ่อรีดแล้วก็ลูกิชนะครับผมแล้วก็กลางลุกไปด้านเปเรราครับปีกซ้ายเป็นด้านโซโลมอนปีกขวาเป็นรีดเหมือนกันแล้วก็หน้าเป้าทางด้านมิโตวิชนะครับผมก็ ส่วนทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลก็มาระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาตัวเป็นแอรอนแรมสเดลกับแผง back four เป็นทางด้านเบนไวท์ซาลิบานะครับแล้วก็กราเบลมากันเยสแบ็กซ้ายเป็นทางด้านซินเชนโกกลางสามคนมีปาเต้ชาก้าแล้วก็ทางด้านมาร์ตินโอเดการ์ดครับส่วนหน้าสามคนด้านบนจะเป็นทางด้านมาร์ติเนลลี่โบโยซาก้าแล้วก็เลอันโดทรอสซาครับแล้วก็ชื่อสำรองก็มีทั้งกราเบลเคซุสมีชื่อติดสำรองกลับมาแล้วนะครับผมทางด้านมีทั้งลิสเนลสันเอเมอร์สันโรก็กลับมาหมดแล้วนะครับผมจะมีแค่เอ็นเคเทียที่ยังมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าอยู่ยังไม่ผ่านความฟิตนะครับผมยังไงต้องรอติดตามดีว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ทางด้านของ เอ็นเคเทีย ก็ เริ่มเกมมาครับสิบห้านาทีแรกวันนี้ของอาร์เซนอลเราผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลเราไม่ได้ดูบุ่มบ่ามไม่ได้ดูแบบว่าไม่ได้ดูเร่งเกมเหมือนหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับดูค่อยๆไปค่อยๆทำไปตามจังหวะนะครับผมแล้วก็ เอ่อมันจะมีจังหวะหนึ่งเกือบได้ประตูเหมือนกันนะครับในช่วงต้นครึ่งแรกเป็นจังหวะที่เอ่อ เป็นจังหวะที่กานิชาก้านะครับเราทำทำชิ่งกันสวยแล้วนะแล้วก็กานิชาก้าก็ได้บอลจากมาร์ติลี่นี่แหละนะครับแล้วก็มาร์ติลี่วิ่งเติมขึ้นไปทางซ้ายแล้วก็ชาก้าจ่ายตรงนี้อย่างสวยเลยให้สวยมากๆนะครับผมหลุดไปทางซ้ายแล้วมาร์ติลี่ก็เลี้ยงจี้เข้ามานะครับยิงไป เอ่อเอี้ยวตัวยิงแปรไปเสาสองแต่ว่าติดเซฟเลโน่แต่ว่าเลโน่ปัดออกมาปุ๊บแล้วก็บอลไปกระโดนเอ่อกระดอนโดนทางด้านโรบินสันครับเด้งเข้าประตูเข้าไปแต่สุดท้ายแล้วมาเช็ค วี เอ อาร์ อีกทีก็มาเตลี่ล้ำหน้าไปแค่ไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะผมก็เกือบไปยังไม่ได้ประตูสำหรับอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็มีช็อตที่อาร์เซนอลมาทำประตูจนได้นะครับผมในนาทียี่สิบเอ็ดครับผมเราได้เตะมุมถึงสามครั้งเลยนะทางฝั่งซ้ายนะลูกแรกเอ่อเป็นการเปิดมาที่เสาเสาแรกก่อนนะครับแล้วก็ตี บล็อกออกไปได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งก็ทอสซาก็เป็นคนเตะทั้งสามครั้งเลยนะทอสซาก็เปิดไปเสาไกลอีกทีรอบสองก็บอลก็ออกหลังอีกทีนะครับได้เตะมุมอีกครั้งแล้วรอบสามครับทอสซาตัดสินใจเปิดไปจุดนัดพบเลยจุดเปิดไปตรงกลางนะครับผมแล้วก็ทางด้านกาเบรียลมากันเยสก็โถมหม่งเข้ามาเต็มๆก็ หนึ่งศูนย์ อาร์เซน่อลก็ ขึ้นนำฟูลแลมจนได้นะครับผมก็เอ่อมากันเยสเนี่ยยิงฤดูกาลนี้ยิงฟูลแลมไปทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับทั้งในบ้านเราแล้วก็ทั้ง ที่บ้านฟูลแลมด้วยนะครับผมในฤดูกาลนี้นะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมากันเยสเนี่ยเล่นกับฟูเจอฟูลแลมมาสี่ครั้งเจ้าตัวยิงไปถึงสามประตูนะถือว่าสถิติค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับกองหลังชาวบราซิเลียนคนนี้เวลาเจอกับฟูลแลมนะครับผมก็ เอ่อมาเรื่อยๆอาร์เซน่อลเริ่มมาเรื่อยๆนะครับมีช็อตที่ซาลิบาเนี่ยลากบอลมาเองด้วยจากตรงกลางสนามแล้วก็ล็อกหลบผู้เล่นฟูลแลมไปสองคนนะครับล็อกเข้าในแล้วเข้าเท้าขวาของตัวเองก็ยิงระยะเกือบยี่สิบหลาบอลค่อนข้างน้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะครับแต่มันยังฮุกไม่พอนะครับผมก็ยังไม่เป็นประตูครับได้แค่ลุ้นไปแต่ก็ถือว่าลูกนี้ซาลิบาทำได้ดีมากๆแล้วก็แบบการล็อกหลบการจังหวะท่วงท่านี่เหมือนแบบ กองกลาง world class เลย <laughs> นะครับผมแล้วก็ ถัดมาแค่ ไม่กี่นาทีครับนาทียี่สิบหกอาร์เซน่อลก็มาได้ประตูเพิ่มเป็นประตูที่สองนะครับผมเป็นการบิวอัพเกมจากแดนหลังมาเรื่อยๆนะครับผมคือ พอเราขึ้นนำแล้วเนี่ยฟูลแลมก็เริ่มที่จะเปิดเกมมากขึ้นเริ่มจะ ไล่บอลมากขึ้นเริ่มจะ press มากขึ้นนะครับ press สูงมากขึ้นอาร์เซน่อลก็เลยค่อยๆบิวอัพเกมจากแดนหลังนะครับตั้งแต่แรมสเดลซาลีบาด้วยซ้ำนะครับพอฟูลแลมเนี่ย ดันขึ้นมาหมดเนี่ยพื้นที่มันเปิดครับแล้วซาลิบาก็เห็นทางกราบซ้ายเนี่ยโล่งพอดีก็เลยโยนข้ามมาให้ กรานิตชาก้านะครับกรานิตชาก้าก็เรียกว่า ก็โล่งๆเลยแหละเพราะว่ากลางของฟูลแลมมาเทไปตรงนั้นหมดแล้วเทไปข้างหน้าหาซาลิบาหมดแล้วนะครับชาก้าก็โล่งๆเหลือแค่แผง back four ของฟูลแลมนะครับชาก้าก็เลี้ยงจี้เข้าไปนะครับก่อนที่จะเอ่อออกบอลทางซ้ายให้กับทรอสซานะครับแล้วทรอสซาก็โยกหลอกจังหวะหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอ่อเปิดเข้าไปแบบย้อยๆครับให้มาเตลี่โขกเต็มๆเลยนะครับผมก็เอ่อ สองศูนย์ นะครับขึ้นนำเจ้าบ้านฟูลแลมไป ไปเรียกว่าสบายๆแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ สองศูนย์ ผมรู้สึกว่าโอเคเริ่มตัวผมเองก็เริ่มรู้สึกเริ่มผ่อนคลายแล้วน่าจะไหลๆนะครับวันนี้นะครับผมซึ่งก็ กรานิตชาก้าก็มีส่วนร่วมกับประตูนี้ด้วยนะครับผมเจ้าตัวก็ทำมาได้ดีแล้วก็จริงๆไอ้ลูกที่ไม่ล้ำหน้าเนี่ยถ้ามันได้ก็ชาก้าก็มีส่วนร่วมกับประตูเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าภาพรวมของชาก้านี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันในครึ่งแรกวันนี้ครึ่งแรกเราดูเล่นกันดีหลายคนนะครับดูไหลลื่นดูแบบต่อบอลสวยๆกันหลายครั้งนะครับผมแล้วก็ทอสซาก็ได้สองแอสซิสต์แล้วนะครับผมในในช่วงแค่ประมาณยี่สิบหกนาทีนะครับผมก็ได้เห็นการสลับตำแหน่งของมาร์ตี้กับทอสซากันอยู่ตลอดนะโดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ยดูแบบ มีการหมุนเวียนตำแหน่งกันมาแทนกันทอสซาออกซ้ายมาเตลี่เข้าในมาเตลี่เข้าใน นะครับหรือว่าเอ่อมาเตลี่ออกซ้ายมาทอสซาเข้าในสลับซาก้าอะไรก็มีให้เห็นนะครับผมซึ่ง แล้วก็พอได้ประตูที่สองเนี่ยมีช็อตต่อบอลสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยชาก้าดันเป็นเป็นกรานิตชาก้าที่หลุดเข้าไปนะครับเหมือนเหมือนได้บอลมาแล้วชาก้าเนี่ยปล่อยบอลผ่านไปให้ทอสซานะเจ้าตัวก็วิ่งเติมไปแล้วทอสซาเบิ้ลจังหวะเดียวหลุดเลยนะครับผมซึ่ง เหมือนจังหวะนั้นน่ะ กรานิตชาก้าเนี่ยจังหวะนั้นน่ะมันมันยิงได้เลยแต่ชาก้าเลือกที่จะไป จับอีกทีนึงจะไปแต่งอีกทีนึงนะครับแต่ทำให้บอลลั่นไปนะครับผมก็พลาดโอกาสที่จะบวกประตูเพิ่มไปนะครับผมแล้วก็ทอสซาก็อดได้ แอสซิสต์ที่สามด้วยเกือบจะได้แบบเวลาติดๆกันเลยนะครับผมซึ่งผู้บรรยายก็แบบว่า บอกว่ากรานิตชาก้าเกรงใจแบรนเลโน่เพื่อนเก่าเลยไม่อยากยิง <laughs> อันนี้เขาก็แซวกันไปนะครับผมก็นั่นแหละก็ยังไม่ได้ประตูที่สามนะครับผมก็ อย่างที่บอกไปเกมนี้ครึ่งแรกพอมันได้ สองศูนย์ แล้วมันดูสบายๆมากๆนะครับผมไม่เหมือนในในเกมที่เจอฟูลแลมในนัดที่แล้วเลยนะครับผมแล้วก็ แมตช์นี้มันก็เลยดูชิลๆฟูลแลมก็เริ่ม ครึ่งแรกเนี่ยออกบอลพลาดกันเองบ่อยนะครับโดยเฉพาะเอ่อการที่เขากำลังจะ เอ่อ บิวอัพเกมขึ้นมาหรือจังหวะที่เขาจะ turnover จังหวะที่เขาแย่งอาร์เซน่อลได้แล้วเขาจะแบบจะโต้กลับไวเนี่ย อาร์เซน่อลก็ตัดกลับมาได้ไวนะครับวันนี้ปาเต้ก็สามารถ intercept บอลได้เยอะเหมือนกันนะครับผมซึ่งมันก็ มาจนถึงได้ได้ลูกที่สามนี่แหละก็เป็นการที่ปาเต้เนี่ยไปดักบอลจากการทุ่มมานะครับเป็นจังหวะที่เตเต้เนี่ยได้ทุ่มอยู่ประมาณกลางสนามแล้วทุ่มจะทุ่มเข้ากลางให้เพื่อนแต่ปาเต้อ่านจังหวะการทุ่มแล้วดักบอลตัดได้นะครับผมก่อนที่เอ่อ บอลจะไปอยู่ที่ทอสซาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วทอสซาก็เปิดเข้ามาให้ เอ่อทางด้านโอเดการ์ดครับที่อยู่ทางฝั่งขวานะครับแต่งด้วยเอ่อพักเข่านะครับหนึ่งทีแล้วก็ล็อก ล็อกเข้าซ้ายทีนึงนะครับก่อนที่จะโล่งแบบว่าโล่งๆเลยนะครับยิงเหน่งๆก็ซัดเข้าไปเต็มข้อ สามศูนย์ แล้วก็เป็นประตูที่สิบของเจ้าตัวด้วยนะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้มีทั้งซาก้ามาร์ติเนลลี่แล้วก็ทางด้านโอเดการ์ดที่ยิงเกินสิบประตูขึ้นไปแล้วนะครับผมสำหรับอาร์เซน่อลของเราถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ลูกนี้ก็เป็นลูกแอสซิสต์นะครับที่สามของทรอสซาไปก็ได้เป็นแฮตทริกแอสซิสต์ไปเลยวันนี้ของทรอสซาซึ่ง มันก็เป็นสถิติด้วยนะนะครับผมก็เป็นเอ่อ เป็นคนแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับที่สามารถที่จะจัดได้สามแอสซิสต์นะครับในครึ่งแรกในเกมเยือนได้สำเร็จนะก็เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเกร็ดเล็กๆเล็กๆน้อยๆที่อาร์เซน่อลเริ่ม <coughs> เก็บสถิติตรงนี้ได้เรื่อยๆนะครับมีสถิติใหม่ๆอย่างเช่นแบบว่า อ่าเมื่อกี้ก็ต้นคลิปก็คือเป็นสถิติที่เราชนะเกมเยือนนะครับในการเล่นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ก็ทำได้นะครับผมไม่เสียประตูด้วยแล้วก็มีสถิติตรงนี้อีกนะครับก็ถือว่าเป็นจริงๆอาจจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อะไรมากนะครับสถิติพวกนี้แต่ว่ามันก็เป็นถือว่าเป็นเอ่อเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันเป็น เหมือนเป็น พลังใจให้ให้นักเตะเราด้วยนะครับผมว่ามันมันมันอาจจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อะไรมากแต่ผมว่าเรื่องสถิติตรงนี้มันอาจจะแบบเออทำให้นักเตะเราดูมีแรงจูงใจที่จะแบบทำอะไรดีๆใหม่ๆให้กับตัวเองให้กับทีมอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปก็จบครึ่งแรกไปนะครับสบายๆ สามศูนย์ ซึ่งตอนแรกอ่ะ ผมก็คิดว่า อืมวันนี้น่าจะไหลนะฮะน่าจะ สี่ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแฟนผมพูดแซวเล่นโอ้โหวันนี้ สิบศูนย์ แน่ <laughs> แต่ว่านะมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็นั่นแหละ เอ่อพอจบครึ่งแรกผมต้องรีบไปร้องเพลงต่อนะครับผมก็เลยต้องมาดูย้อนหลังเอาขึ้นครึ่งหลังนะครับผมซึ่งก็ครึ่งหลังก็เปิดมานะครับมีช็อตเสียวเลยเป็นจังหวะที่เปเรราครับมีโอกาสยิงประมาณจุดโทษแถวๆจุดโทษนะครับแต่ว่าเอ่อมีซาลิบาที่วิ่งซ้อนขึ้นมานะครับแล้วบอลไปติดฉลับนะครับแล้วเราทางด้านผู้เล่นฟูลแลมมันก็จะฟ้องว่าแบบไปโดนมือของซาลิบาหรือเปล่านะครับผมซึ่งก็ มันไม่มีภาพช้าให้ดูผมก็ไม่แน่ใจว่าโดนหรือเปล่าแล้วก็คือมันมีภาพช้าแต่มันมองไม่ชัดผมมองไม่ชัดนะครับแล้วก็เอ่อไม่มีการเช็ค วี เอ อาร์ ด้วยนะครับเหมือนถึงว่าเอ่อผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้ไม่ได้มีภาพช้าให้ดูแบบทุกมุมอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มีการพูดถึงตรงนั้นมากนะครับผมซึ่งก็ผมคิดว่า อืมถ้ามันโดนมือของซาลิบาจริงๆอ่ะมันก็เป็นมันก็สามารถเป็นจุดโทษได้เหมือนกันนะลูกนั้นนะครับเพราะว่ามือของซาลิบาก็กางออกมาก็เต็มที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็รอดตัวไปนะครับผมช่วงช่วงสิบนาทีแรกของครึ่งหลังเนี่ยผมว่าเจ้าบ้านของฟูลแลมดูตื่นขึ้นครับดูเปิดเกมรุกใส่เรามากขึ้นนะครับแต่อาร์เซน่อลก็ยังพอจะเอาอยู่นะครับเราแล้วก็เอ่ออาร์เซน่อลเองก็ไม่ได้เร่งอะไรมากนะครับฟูลแลมจะครองบอลไปก็ครองอาร์เซน่อลก็ไปจะจะบีบสูงอะไรขนาดนั้นไม่ไม่ได้แบบวิ่ง press หนักอะไรขนาดนั้นนะครับมีจังหวะก็ทำไปตามจังหวะของเกมนะครับเพราะว่าสกอร์มันก็ค่อนข้างที่จะ อ่าค่อนข้างอุ่นใจแล้วนะครับอาร์เซน่อลก็ไม่ได้เร่งอะไรมากนะครับผมก็มีช็อตที่โดนมิโตวิชมงด้วยนะครับเปิดมุมมามงชนเต็มคานเลยนะครับผมซึ่งจริงๆไอ้ไอ้ลูกพวกเนี้ยนะครับช่วงสิบห้านาทีแรกยี่สิบนาทีแรกของครึ่งหลังเนี่ยถ้าเราโดนสักลูกใน สามหนึ่ง เนี่ยอาจจะมีการตื่นเต้นได้นะครับแต่สุดท้ายมันมันเราไม่เสียประตูไงมันก็เลยแบบว่าสบายๆต่อไปนะครับผมแล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดครับโอ้โหได้พักซาก้าสักที <laughs> ผมดูไม่คิดจะเปลี่ยนซาก้าออกหรือไงนะครับสุดท้ายก็มีการเปลี่ยนซาก้าออกไปบ้างนะครับให้ซาก้าได้พักบ้างครับลงแทบทุกเกมทุก ครบเก้าสิบนาทีแทบจะทุกเกมเลยนะครับก็เกมนี้ได้พักสักทีเอารีสเนลสันลงมาแทนนะครับผมแล้วก็มีการเอาเทียนี่ลงมาแทนทางด้านซินเชนโกนะครับผมก็ได้เห็นเทียนี่ครั้งได้ลงสนามก็ผมรู้สึก ผมรู้สึกรักเขานะเวลาเห็นหน้าเทียนี่เขาดูแบบเออเขาก็ดูแบบรักทีมอะผมก็อยากให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับผมถึงแม้ว่า ปัญหาวิธีการเล่นของอาร์เซน่อลตอนนี้มัน มันไม่ได้เล่นแบบเดิมแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบ็กซ้ายที่ รูปแบบการขึ้นเกมอาร์เซน่อลอ่ะแบ็กซ้ายมันต้องเป็น invert มาแล้วอ่ะมันไม่สามารถจะเล่นแบบที่เทนี่เคยเล่นมาแต่ก่อนได้แล้วเป็นแบบ overlap อะไรเงี้ยมันมันไม่ได้แล้วเอ่อเทนี่ก็ต้องปรับวิธีการเล่นให้เข้ากับระบบใหม่ของมิเกล อาร์เตต้าด้วยนะครับซึ่งอนาคตถ้ามันเทนี่ไม่สามารถพัฒนาตรงนี้ได้เนี่ยผมว่ามันจะต้องดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับก็แอบกังวลเหมือนกันนะครับแต่ก็ขอให้อยู่กับทีมนานๆนะฮะก็นั่นแหละก็ดีใจที่เห็นเทนี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็นาทีเจ็ดสิบห้าสิ่งที่แฟนๆรอคอยมาตลอดนะครับตั้งแต่ปีใหม่เลยนะครับคือการได้เห็นคาเบรียล เคซุสกลับมาลงสนามอีกครั้งโอ้โห ผมดูแล้วดูดูอวบขึ้นหรือเปล่า <laughs> นะทางด้านกาเบรียล เกซุสไม่รู้เหมือนกันว่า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 ดูอวบขึ้นไหมเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมนะแต่ผมคิดว่าอาจจะดูอวบขึ้นนิดหน่อย <laughs> หลังจากที่เจ็บมานานนะครับอาจจะกินเยอะ <laughs> ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ลงมาในช่วงประมาณ สิบห้านาทีสุดท้ายของเกมแล้วก็เกมนี้เจ้าตัวเปลี่ยนมาใส่ Predator นะนะครับรองเท้าเป็นรองเท้าสตั๊ดนะเปลี่ยนเป็นแต่ของ Adidas เหมือนกันแหละแต่เปลี่ยนมาใส่ Predator แล้วนะปกติเขาจะใส่พวกอะไรนะ เอ่อ X อะไรพวกนี้เป็นสาย speed อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสายแบบ Predator แล้วนะครับผมก็รอดูว่าจะยิงได้เยอะหรือเปล่านะครับเปลี่ยนสไตล์รองเท้าลองดูว่าจะเป็นยังไงจริงๆอะผมเป็นคนที่ ชอบศึกษาเรื่องรองเท้าสตั๊ดเหมือนกันนะจริงๆถ้าวันไหนว่างๆหรือแบบเริ่มมีเวลามากขึ้นผมอยากจะเอารองเท้าพวกสตั๊ดมารีวิวเหมือนกันน่าจะสนุกดี <laughs> เอาตอนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมแล้วก็มีเอาเวร่าลงมาด้วยนะครับมาแทนทางด้านมาร์ตี้นะครับผมแล้วก็ เอาเวียร่ามายืนปีกขวาแล้วก็เอาริชาร์ดสันไปยืนปีกซ้ายซึ่งก็ซึ่งตอนแรกอะริชาร์ดสันมายืนปีกขวาแทนซาก้านะนะครับแล้วก็มีการหมุนเวียนกันคือผมว่าผมชอบนักเตะยุคนี้ของเราเหมือนกันอย่างหนึ่งคือนักเตะมันเป็นแบบไฮบริดคือแบบว่าสามารถที่จะหมุนเวียน ตำแหน่งกันได้นะครับผมใคร ยังไงดีแบบว่ามาร์ตี้ก็ยืนหน้าก็ได้ยืนซ้ายก็ได้ยืนขวาก็ได้เวียร่ายืนกลางรุกก็ได้ยืนปีกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันหมุนเวียนก็ได้ชาก้าไปยืนแบ็กก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซินเชนโก้จะขยับมาเล่นกลางก็ไม่เสียหายเบนไวท์ก็สามารถจะมาเล่นเซนเตอร์ได้อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน นะครับผมจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ มีจังหวะที่เคซุสเกือบทำประตูได้เหมือนกันนะครับโอ้โหลูกลูกนี้ก็ทำกันสวยเหมือนกันเป็นจังหวะที่ได้บอลจากโทมัสปาเต้นะกลางสนามแล้วกาเบรียลเคซุสหมุนไขว้จ่ายลูกนี้ให้เวียร่าโคตรสวยเลยก่อนที่เวียร่าจะเลี้ยงจี้เข้าไปทางขวานะครับแล้วมาทางด้านกาเบรียลเคซุสเนี่ยก็เติมมาทางขวาอีกทีนึงแล้วก็เวียร่าก็จ่ายหักย้อนกลับมาให้เคซุสแต่ว่ายิงไม่ค่อยดีนะครับติดเซฟเลโน่เจ้าตัวก็เสียดายมากๆนะครับจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากแต่ก็ ฟูลแลมก็ครึ่งหลังของฟูลแลมดูดีกว่าจังหวะเข้าทำดูได้เสียวได้ลุ้นกว่าเยอะเลยนะผมก็จบเกมไปก็คือเกมนี้ผมว่า โอเคครึ่งหลังอาจจะดูดู ไม่ได้เหมือนในครึ่งแรกแต่ผมว่าก็มันก็ธรรมดาแล้วเพราะเรานำ สามศูนย์ เราก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เน้นอะไรมากไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่าต้อง ต้องเอาอะไรขนาดนั้นนะครับผมผมว่าอาร์เตต้าก็เลยอยากจะพักนักเตะด้วยนะก็เลยมีการหมุนหมุนเวียนนักเตะเยอะหน่อยนะครับผมซึ่งเกมนี้เรามีช็อตการเข้าเข้าทำสวยๆหลายครั้งนะครับแต่จังหวะสุดท้ายมันก็ยังจบไม่ลงนะครับผมติดบล็อกบ้างอะไรบ้างซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะ เอ่อที่นับๆก็มีหลายครั้งจังหวะที่ชาก้า ต่อบอลเข้าไปแล้วชาก้าเกือบจะยิงได้ในในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแล้วก็มีช็อตมาร์ตี้ในครึ่งหลังมีมีการต่อบอลสวยๆกันหลายครั้งในเกมนี้เลยนะครับก็ดูไหลลื่นมากๆนะครับภาพรวมเกมนี้ก็ยังดีอยู่ครึ่งหลังยิ่งดูผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแม้จะมีช็อตเสียวๆที่จะเสียประตูแต่ว่ามันก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับผมแต่กลับกันนะถ้าสมมติว่าไอ้ช่วงต้นครึ่งครึ่งหลังที่เราโดนฟูลแลมเอ่อเปิดเกมรุกเข้าใส่ถ้ามันเสียประตูตีไข่แตกเนี่ยมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะ <laughs> แต่สุดท้ายมันก็นั่นแหละทำประตูไม่ได้แล้วก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้กดดันอะไรมากซึ่งอันนี้นี่สิ่งหนึ่งนะส่วนตัวของผมนะส่วนตัวนะครับคือ ถามว่าจริงๆแล้วรูปเกมวันนี้มันมันค่อนข้างที่จะ happy แล้วก็พอใจอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลสกอร์หรือรูปเกมก็ตามแต่ว่าจริงๆผมอยากให้ อาร์เซน่อลเราเคี่ยวกว่านี้อืมบางที สามศูนย์ มันอาจจะแบบว่า มันต้องคือด้วยรูปเกมแบบนี้มันควรจะมีประตูเพิ่มอันนี้ในมุมผมนะผมรู้สึกว่ามันต้องเคี่ยวกว่านี้ต้องเอากว่านี้นะครับ คือเอ่อแต่เข้าใจแหละว่าด้วยด้วยเอ่อสภาพนักเตะเองนาทีนี้ด้วยแล้วก็มีมีการบาดเจ็บกันเยอะแล้วก็ด้วยเอ่อ squad depth ที่มีเนี่ยจำนวนนักเตะที่มีมันอาจจะยังไม่ไม่ได้มากพอในการที่จะแบบ เอ่อใช้นักเตะได้อย่างเต็มที่นะครับผมมันก็เลยอาจจะต้องมีการ <coughs> ผ่อนบ้างมีการพักนักเตะบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมผมก็ นั่นแหละมันก็อาจจะอาจจะ ไม่ได้เคี่ยวเท่าที่ควรนะครับแต่จริงๆอนาคตอะอนาคตอนาคตฤดูกาลหน้าอะไรเงี้ยถ้าทีมมันมีการเสริมทีมมากขึ้นมีนักเตะที่ดีเยอะขึ้นอย่างเงี้ยผมว่านั่นแหละเวลาที่เรามีเกมแบบเนี้ยนะครับบางทีมันต้อง เอาให้ขาด ต้องเคี่ยวกว่านี้เอาให้ขาดซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือสมมติว่าถ้าเราโดนตีไข่แตก สามหนึ่ง เนี่ยมันก็จะไม่อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้สบายขนาดนี้นะครับมันอาจจะแบบโดนมา สามสอง ก็ได้อาจจะสมาธิแตกโมเมนตัมเปลี่ยนไปหาฟูลแลมอาจจะ สามสอง อะไรเงี้ยมันความกดดันมันจะมากกว่านี้ซึ่ง นั่นแหละผมว่าอยากให้ทีมดูเคี่ยวกว่านี้นิดนึงนะครับครึ่งหลังมันดูชิลไปหน่อยนะครับอันนี้อันนี้ในมุมผมนะในส่วนตัวนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่หรอกคือ ภาพรวมมันดีอยู่แล้วแล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่แบบว่าตอนนี้ทีมมันมาถึงจุดนี้ผมบอกเลยว่าดีใจมากๆมากๆเลยนะครับที่ได้เห็นอาร์เซน่อลเป็นทีมที่ดี ทีมหนึ่งในฤดูกาลนี้ของของพรีเมียร์ลีกเลยแล้วก็อยากให้ทีมพัฒนาต่อไปนะครับผมซึ่ง ในในในใจผมเลยนะผมอยากเห็นอาร์เซน่อลก้าวอีกก้าวอีกขั้นหนึ่งอ่ะคือผมอยากเห็นอาร์เซน่อลเป็นทีมที่ น่ากลัวที่สุดในยุโรปเหมือนกันอ่ะนึกออกไหมสมมติเราไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเงี้ยแล้วกลายเป็นทีมที่แบบ ใครมาเจอเราต้องแบบกลัวเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งตอนนี้เรายังยังไปไม่ถึงจุดนั้นผมอยากให้อาร์เซน่อล ไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับเหมือนแบบว่าเวลาเวลาเราเจอบาเยิร์นเจอมาดริดอย่างเงี้ยเราต้องไปกลัวเขาอะไรเงี้ยแต่กลับกันเนี่ยตอนนี้ผมอยากให้อาร์เซน่อลเป็นทีมที่แบบ เวลา บาเยิร์นมาเจอเรา มาดริดมาเจอเรา บาร์ซ่ามาเจอเราต้องแบบ แอบกลัวเราบ้างอะไรผมอยากให้เป็นแบบนั้น อันนั้นคือสิ่งที่ผมอยากเห็นในอนาคตนะ ตอนนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ มันอยู่ที่การพัฒนาทีมต่อไปนะครับผมนั่นแหละ ก็วันนี้ค่อนข้างแฮปปี้นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันนิดนึง เดี๋ยวมาเช็คฟอร์มกันนิดนึงนะครับ ผมก็ มาเริ่มที่แอรอนแรมสเดลก่อนเลย วันนี้มีช็อตพลาด จ่ายบอลพลาดหนึ่งครั้งด้วยในครึ่งแรกก็เกือบเสียประตูเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังไม่เสียประตูแล้ววันนี้แรมสเดลก็เก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ แรมสเดลวันนี้มีช็อตเซฟสวยๆหลายครั้งเหมือนกันในช่วงครึ่งหลังที่เราโดนฟูลแลมเริ่มกดดันมากขึ้นนะครับผม ขณะที่คนอื่นๆนะครับแผงแบ็กโฟร์เบนไวท์วันนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวไปด้วยแต่ภาพรวมผมก็ก็โอเคอยู่เบนไวท์ก็เล่นได้ดีเหมือนเดิมคู่เซนเตอร์ซาริบา กาเบรียลมากันเยสก็เล่นดีเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังได้ ได้ clean sheet เพิ่มไปด้วยนะครับผมในเกมนี้ขณะที่แบ็กซ้ายซินเชนโก้นี้อาจจะดูไม่ได้ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่หมายถึงว่าอาจจะไม่โดดไม่ใช่มีบทบาทอาจจะไม่ดูโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละก็ยังเป็นส่วนสำคัญของทีมอยู่ นะครับ ขณะที่ปาเต้วันนี้โอ้โหนี่ปาเต้ก็เรียกว่าคุมกลางอยู่เลยนะครับวันนี้ intercept บอลตัดบอลได้เยอะมากๆนะครับมีการอ่านจังหวะได้ดีนะครับออกบอลก็ดีแล้วก็ มีช็อตหนึ่งโคตรเทพเลยแบบว่า บังบังบอลอยู่แล้วผู้เล่นฟูลแลมมาสองคนซ้ายขวาเลยนะครับมามาประกบจะแย่งบอลแล้วปาเต้แม่ง ดึงแบบโยฮันคลัฟอะดึงบอลกลับหลังปุ๊บแล้วแบบ หลุดเลยอะโอ้โหเทพมากลูกนั้นนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ ปาเตยังดูครบเครื่องกว่าจอร์จินโญ่คือเรื่องของการตัดบอล intercept บอลอะไรพวกนี้แล้วก็เรื่องของการเอาตัวรอดแบบนี้จังหวะ เอาตัวรอดหนีพื้นที่แคบผมว่าปาเตทำได้ดีกว่าแต่ว่าเรื่องการจ่ายบอลการ key pass killer pass เนี่ยผมว่า จอร์จินโญ่อาจจะดูดีกว่าปาเตนิดนึงนะครับในเรื่องตรงนั้นแต่ว่าภาพรวมของทั้งคู่ผมว่ามันทดแทนกันได้นะครับขณะที่กานิชาก้าวันนี้ก็ค่อนข้างดูโดดเด่นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกมีส่วนร่วมกับประตูด้วยส่วนมาร์ตินโอเดการ์ดวันนี้ก็ดีเลยนะครับกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงประตูเพิ่มได้ด้วยนะครับผมขณะที่กานิขณะที่บุโยซาก้าวันนี้ผมว่าซาก้าดู ฝืนๆไปหน่อยหลายจังหวะวันนี้นะครับอาจจะดูแบบว่า พอพอ สามศูนย์ แล้วครึ่งหลังจะดูแบบอยากเล่นแบบตามใจตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะมี พลาดบ้างนะครับผมว่ามันดูฝืนไปหน่อยช่วงครึ่งหลังนะครับผมแล้วก็ขณะที่มาร์ติเนลลี่วันนี้ก็มาบวกประตูเพิ่มได้เหมือนกันนะครับก็เป็นการหม่งเข้าไปด้วยแล้วก็วันนี้ภาพรวมก็ทั้งซ้ายทั้งขวาของเราก็ค่อนข้างหวือหวามากๆขณะที่เลนโดทอสซาวันนี้จัดไปสามแอสซิสต์นะครับผมแล้วก็ได้ Man of the Match ในเกมนี้ด้วยนะครับผมซึ่งนอกจากเรื่องของการมีส่วนร่วมประตูของทอสซาแล้วถึงแม้จะยิงประตูไม่ได้ก็ตามแต่ว่าเขามีส่วนร่วมกับเกมพอสมควรเลยลงมาล้วงบอลลงออกซ้ายออกขวาลงมาบังบอลได้เอาตัวรอดได้นะครับมันโอ้โหมันผมว่าวันนี้เขาดูมั่นใจดูแบบว่า มั่นใจกับเพื่อนแล้วอะดูแบบว่าเออเข้ากับทีมได้แล้วนะครับดูดูแบบว่า ไม่ตื่นแล้วดูแบบว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางกับทีมแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเล่นแบบนี้ผมว่าเคซุสก็มีร้อนร้อนหนาวหนาวเหมือนกันนะนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกผมว่ามันมันได้หมุนเวียนกันอยู่แล้วนะครับผมในทุกๆตำแหน่งทุกๆคนอยู่แล้วได้หมุนเวียนกันแน่นอนหากที่กาเบรียลเคซุสลงมาวันนี้ก็ค่อนข้าง ใช้ได้นะก็ถือว่ามีจังหวะยิงทำจังหวะสวยๆก็มีให้เห็นถึงแม้ว่าจะมีเวลาแค่สิบห้านาทีก็ตามนะครับผมขณะที่ริสเนลสันลงมาวันนี้ผมว่าก็ดูมั่นใจขึ้นนะครับมีจังหวะแอสซิสต์เกือบเกือบจะแอสซิสต์ได้ให้ให้โอเดการ์ด เกือบจะยิงได้นะแต่โอเดการ์ดก็ยิงเหินออกไปนะครับผมแต่ว่าภาพรวมผมว่าริสเนลสันก็ดูมั่นใจแล้วก็เล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแบตกล้องผมจะหมดแล้วผมขออนุญาตพูดเร็วนิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเกมต่อไปอาร์เซน่อลจะไปเจอกับเบนฟิก้าเอ้ยโทษทีไปเจอด้านเอ่อสปอร์ติ้งลิสบอนในวันค่ำคืนวันพฤหัสเหมือนเดิมนะครับผมก็ในศึกยูโรปาลีกนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามเป็นนัดที่สองของในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนี้ด้วยนะครับผมก็ต้องตัดสินกันไปเลยว่าใครจะเข้ารอบต่อไปนะครับผมก็เตะเวลาตีสามนะค่ำคืนค่ำคืนพฤหัสหรือเช้าวันศุกร์นั่นเองเวลาตีสามยังไงก็ รอติดตามรอเชียร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนเกมลีกต่อไปจะไปเจอคริสตัลพาเลซนะครับผมก็จะเล่นในบ้านด้วยนะครับผมก็ยังไงก็รอติดตามรอเชียร์กันเยอะๆนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ แบตจะหมดแล้วโอเคก็ฝากพวกเราด้วยครับ Trap Football ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube เจอกันใหม่โอกาสหน้ามีความสุขมากๆดูฟุตบอลให้สนุกนะครับผมสวัสดีครับ